โรงเรียนเรา มีตรงไหนที่จะพอจะ ทำได้บ้างนะครับก็ ให้ความคิดไปยังหัวหน้ากลุ่มสาระ ศิลปะนะครับก็ได้ออกแบบ แล้วก็ให้นักเรียน ที่ในชุมนุมหรือในวิชาเรียนได้ปฏิบัติ นะครับแล้วก็ เราก็จะมี งานอาคารสถานที่ นี่ขึ้นอันนี้ก็ไปสเก็ตเลยวาดทาเลย
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้คือบันไดนะครับผมขึ้นบันไดไปทาเพราะว่าบันไดของเรามีแค่ตัวเดียวครับ
อ๋อ
มันมีตัวเดียว
ใช่ครับ
แล้ว
นะก็ต้องขอบคุณพวกเราที่สามารถที่ สร้างศิลปะที่ได้ ตรงใจตัวเอง นะครับเราไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครเรา
ในด้านนี้ก็ชอบครับชอบไป ในแนวนี้เพราะว่ามันแบบ รู้สึกยังไงอ่ะมันรู้สึกดีอะครับพอเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ครับ
แล้วเอาเวลาไหนที่มาทำตรงนี้
คือเวลาค่าว่างครับ
ได้รับนโยบายจากท่านรองหัตถพงศ์มานะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์นะครับ ก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มสาระนะครับ ทั้งหัวหน้ากลุ่มสาระ แล้วก็คุณครูที่สอนทัศนศิลป์นะครับ ว่าเราจะแบ่งพื้นที่กันและจะทำหัวข้อเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์เนี่ยไปทางทิศทางหัวข้อไหน ก็เลยได้หัวข้อว่าเป็นแนวสตรีทอาร์ตนะครับที่ให้นักเรียนครีเอทีฟคิดขึ้นมาเองนะครับ อย่างภาพนะครับที่เป็น
มาดามทำโปรเจกต์
4 5 6 ทางบ้านตุ้ยด้วยบ้านเขา
จ่ายเงินแล้ว
ตัวยูเนียน
อ๋อ
ตัวการ์ตูน ตัวละครในการ์ตูน
อันนี้ภาษาจีน
ใช่ครับบอกไอ้นี่
อันนี้
ทำไมลูกไปนั้น อยากแบบเหงาๆนี่ต้องมองหน้ากูไก่เลย
ตามจะเป็น409ตอนนี้เป็น109
ไม่ก็อาจจะมองเป็นสีก็ได้
ซัปเปอร์
ไม่ครับ
ว่าไงครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตาม
หรือป่าหรืออะไรแล้วก็ให้ครูศิลปะมาออกแบบ
อืม
อันนี้มอะไรครับ 2 กับ 8ค่ะ จากกำแพงจากฝั่งนู้นนะครับ มันจะสุดไปทางที่กุจานเนี่ยประมาณ 400 เมตรนะครับ 400 เมตร ก็เอาโซนระหว่างกลาง ระหว่างโรงอาหารเพื่อว่าจะให้นักเรียน จากที่เป็นรั้ว
อันนี้ม2/8นะครับ ส่วนมากจะวาดภาพในแนวไหน
แนวแอนิเมชัน
เป็นอนิเมะอะไร อืม แล้ว
เราทำ ที่ มาสมมติ ระเบียง 5 เมตร
ข้างนอกเป็นรั้วทึบนะคะ ข้างนอกเป็นรั้วทึบก็จะง่ายหน่อยวาดได้เต็มพื้นที่ ส่วนข้างในนะมันมีกรอบหน้าต่างนะคะ มันมีเสา มีท่ออย่างเงี้ยนะคะ งานออกแบบของเด็กก็จะแตกต่างกันไป คราวนี้เด็กม.4 เนี่ยนะคะ ก็จะโจทย์ยากกว่า ม.ต้นนะคะ ก็คือว่า ให้เด็กคิดงานมาเองนะคะในตอนแรกนะคะ ก็คือให้นำเสนอแบบใช่ไหมลูก ให้นำเสนอแบบว่าห้องไหนจะเอารูปอะไร เราก็มา present
ให้เขาหา ไอ้นั่นเองครับ หาองค์ประกอบภาพหา
ทุกอย่างมันสวยงามหมดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ ลองวาดกันดูก่อนค่ะ
ส่วนในตัวเองเนี่ย